จะเชิญชวนผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะคะ เปิดใจกว้างและวางอคติ ฟังเสียงของเยาวชนคนหนุ่มสาว ที่มาใช้ชีวิตในเสถียรธรรมสถานหนึ่งวันค่ะ เขารู้ว่าชีวิตคืออะไรมากขึ้นหรือเปล่าลองฟังดูนะคะ
ตอนแรกก็รู้สึกว่าตกใจนิดนึงโรงเรียนไม่เคยพามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกตกใจแล้วก็พอได้มาก็เลยรู้อะไรหลาย ๆ อย่าง
มาแล้วต้องสงบ ก็ไม่สงบเหมือนเดิม
ในโรงเรียนก็จะเป็นห้องเล็กๆอะค่ะ แต่ตรงนี้จะมีแบบธรรมชาติมีอะไรให้ดูหลาย ๆ อย่าง
นะคะในห้องเรียนอาจจะเปิดหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการอ่านทีละบรรทัดเข้าใจทีละบรรทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็มีเป็นการให้เราพับดอกบัวใช่ไหมคะ ก็เราให้จิตใจเราจดจ่อกับงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
รู้สึกเป็น วี ไอ พี
ดีใจค่ะ ตอนบอกแม่ครั้งแรกแม่ก็ตื่นเต้นด้วย
อาจจะมีความคิดมากขึ้น มีสติ มีแบบว่า รู้ว่าอะไรมากขึ้น เรียนรู้จากธรรมชาติอะค่ะ
ได้บรรยากาศใหม่ๆ มีสมาธิมากขึ้น
ทำให้เราโตมากขึ้น มีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ สามารถปรับปรุงในสิ่งที่เราไม่ดีที่เคยผ่านมาให้อนาคตมันดีขึ้นได้ค่ะ
ตรงนี้ก็คือถ้าเราฟุ้งซ่านเรื่องอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าพูดง่ายๆว่าถ้าสมมติว่าเราคิดมากเรื่องการเรียนอย่างเงี้ย แล้วเรามานั่งทำสมาธิว่าทำจิตใจให้สงบอย่างเงี้ย เราก็สามารถลืมเรื่องการเรียนหรือว่ามีความจำที่ดีขึ้นได้ค่ะ
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ในใจฉัน ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน